มาต่อกันเรื่อง EP 2 ว่า CEO อยู่ที่ไหน ตามจากคลิปแรกมาใช่ปะล่ะ อีกที่หนึ่งที่เขาชอบไปกันคือไปคอร์สมหัศจรรย์ คอร์สพวกนี้จะเป็นคอร์สเรียนที่มีราคาสูง ราคาคอร์สอยู่ที่ประมาณ 200,000 300,000 400,000 ถึงเป็นล้านก็มี คอร์สพวกนี้จะแหล่งรวม connection ของ CEO ซึ่งเขาก็จะไปตามล่าหา connection แต่เราไม่ได้หา connection เราหาผัว โอเคไหม แล้วเราก็เลือก 10 คนที่คิดว่าเขายังโสดอยู่ แล้วก็จะต้องไปชนแก้วและแนะนำตัวให้ได้ว่า นี่นิกนะคะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าคนพวกนี้พอเราเริ่มอยู่ในคอร์สเนี่ยในเวลา 4 เดือนหรือ 3 เดือน มันจะมีปาร์ตี้ มันจะมีนั่งเรียน มีครบ และเราก็จะต้องทำให้เขาจำเราได้ แล้วถ้าเกิดในคอร์สนั้นนะ มันมีกุนซือดีๆ หรือมีคนทำคอร์สที่รู้ว่าใครโสดไม่โสด ต้องรีบจีบคนแรก จีบคนทำคอร์ส เพราะเขารู้ว่าใครโสดไม่โสด เมื่อเขารู้ว่าใครโสดไม่โสด เสร็จเรา เราก็จะได้เลือกคนที่เขายังไม่มีเจ้าของ และมองดูแล้วจะมีโอกาสได้ผัวก็เพราะคอร์สนี้แหละ